สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วครับช่วงนี้นะครับ <laughs> ก็จะมารีวิวรอกจากจีนกันอีกแล้วนะครับ ผมก็ได้รอกสปินนิ่งมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ราคาประมาณ 700 บาทนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้นี่ผมยี่ห้อเนี้ยผมเคยผ่านมาแล้วจากประมาณสัก2คลิปที่ 2-3 คลิปที่ผ่านมาครับ คือแบรนด์เนี่ยมันจะเรียกยากหน่อยนะครับรู้สึกว่าจะเป็น Moonroof นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ แต่ทีนี้ว่าตัวเนี้ยรหัสคือมันจะเป็นรุ่น C-Man นะครับ C-Man MK 500 800 1000 นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าผมจะเอาเบอร์ 800 มานะครับ ดูรูปทรงแล้วมันค่อนข้างรูปทรงสวยนะครับรอกนะครับนะครับ ก็สเปคคร่าวๆเนี่ยจะเป็น 6+1 นะครับ ลูกปืนนะครับ แล้วก็รอบ 5.4 นะครับ สาย 0.6 เนี่ย มิลเนี่ยได้177 เมตรนะครับ 0.8 0.18 เนี่ยได้ 140 เมตร 0.20 ได้ 113 เมตรนะครับนะครับ กล่องมันก็จะมาเย็นๆหน่อยนะครับ สเปคข้างกล่องคร่าวๆเนี่ยเอาคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ลูกปืนเนี่ยไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ Stainless Steel OWC and Line Roller นะครับ ก็บอกว่าตัวแขนกว้างเนี่ยน่าจะเป็นทำจากสแตนเลสนะครับ แล้วก็ spool เป็นอลูมิเนียมนะครับนะครับ แล้วก็อลูมิเนียม main นะครับ Sharp Ultra Light Body Weight นะครับนะครับ ก็ตัวนี้เราลุ้นว่าตัว body เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับ ผมนอกนั้นกำลังเบรก 4 กิโลกรัมนะครับรอบบอกไปแล้วนะครับ ผมลูกปืนเดินหน้าทางเดียวนะครับ 700 บาทให้อะไรบ้างนะครับ โอ้เขาให้ถุงใส่รอกมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวรอกแขนนะ มาดูตัวรอกกันก่อนนะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับ ให้นานาดูตัวรอกนี่เบอร์ 800 นะครับ คือทรงเนี่ยที่ผมกดซื้อมาเนี่ยเพราะว่ารูปทรงมันเลยนะครับ คือทรงเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ รูปทรงออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับให้นานาดูรอบๆก่อนนะครับ นี่ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนที่ผมกดซื้อมาอีกก็นี่ครับ มันเป็นแขนชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็เราได้ knob นะครับ ได้ knob แต่งมาเลยนะครับผม knob นี่เป็น knob แต่งมาแล้วแขนเกลียวสลับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไอตัวนี้มันให้มา <laughs> น็อตทุกตัวเนี่ยเป็นน็อต6แฉกหมดเลยนะครับเนี่ยครับตามตัวนะครับ6แฉกหมดเลยนะครับผมซึ่งรอกราคาเนี้ยน้อยนะครับที่จะให้รอก6แฉกมานะครับ ความลื่นในการหมุนนะครับนี่นะครับอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้จะไม่มีตัวปุ่มเปิดปิดเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ body เนี่ยไม่น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะ น่าจะเป็นพวกพลาสติกผสมอะไรต่างๆครับ ก็แล้วแต่สูตรของบริษัทไหนบริษัทมันนะครับ ผมเปิดปิดหน้ารอกนะครับเขาให้หมดล็อกมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็รูปทรงสวยงามผมชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ความลื่นนะครับ ความลื่นเนี่ยถือว่า ก็ตามราคาแล้วคือ รอกจีนนะครับ หลักร้อยเนี่ยผมบอกได้เลยว่า คือเราอย่าไปคาดหวังว่ามันต้องลื่นเนียนนะครับมาเหมือนรอกหลักเป็นพันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าใน รอกพวกเบอร์เล็กๆเบอร์800 1,000 2,000เนี่ย มันก็ไม่ได้ลื่น เนียนนะครับแต่ว่าคือเราต้องใช้งานไปสักพักนะครับเพราะว่าพวกเฟืองต่างๆเนี่ยการขึ้นเฟืองการขึ้นโลหะของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ พิถีพิถันละเอียดปราณีตเหมือนรอกแบรนด์นะครับตรงนี้ก็ อาจจะต้องอธิบายให้นะเข้าใจก่อนแต่ว่าสิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยก็คือเราชอบในรูปทรงของมันในตัวของมันนะครับ แต่ก็ราคาถูกนะครับราคาไม่แพงนะครับ ตรงนี้นะครับซึ่งในเรื่องของการเนียนในการหมุนนะครับอะไรเงี้ยครับคืออย่าไปคาดหวังเยอะนะครับนะครับ เอารูปแบบที่เราชอบรูปทรงนะครับที่เราชอบก็พอนะครับ แต่สเปคตัวนี้ก็คือได้มาค่อนข้างคุ้มอยู่นะเดี๋ยวไปฟังนะครับคลิกเสียงกันนะครับ ไมค์ผมนี่ไมค์ที่ติดอยู่ที่หน้าอกมันค่อนข้างตัดเสียงรบกวนนะครับคือมันอาจจะตัดเสียงความเบาลงไปหน่อยนะครับแต่ว่าฟังเสียงจริงๆเนี่ยคลิกเสียงค่อนข้างดังเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับแขนเกลียวนะครับแขนเกลียว knob อลูมิเนียมแต่งสวยงามนะครับอันนี้ผมชอบนะครับจุดนี้นะครับ แล้วก็ฝาเบรกนะครับฝาเบรกนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมนี่นะครับเขาให้ซีลยางมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ spool นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผมนี่นะครับงานเรียบร้อยดีนะครับ การทำสีนะครับสีออกเทาๆทองๆนะครับแล้วก็มีปาดเว้าตรงนี้นะครับแล้วก็หมุดล็อกสายเป็นทองเหลืองมาให้นะครับแล้วดูด้านใต้นะครับผม ด้านใต้นะครับชุดคลิกเสียงถ้วยคลิกเสียงนะครับเป็นแบบนี้นะครับถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับผมกำลังเบรกผ้าเบรกให้แบบไหนมานะครับนี่นะครับผมผ้าเบรกให้เป็นแบบผ้าเบรกคาร์บอนมานะนี่นะครับ ครับนี่ครับให้เบรกคาร์บอนมาเลยนะครับแผ่นเดียวนะครับเบรก4กิโลแต่เป็นเบรกคาร์บอนนะครับแต่ถ้าอยากนะอยากให้มัน smooth เนี่ยก็อาจจะชโลมจระบีบางๆก็ได้นะ spool โอเคผ่านสวยนะครับและนี่ครับ ตรงนี้นะครับชุดคลิกเสียงทำแบบรอกแพงๆเลยนะครับเนี่ยครับจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีบูททองเหลืองมาให้นะครับผมนะครับถอดมาให้นะดูทั้งชุดเลยนะครับชุดคลิกเสียงแบบเขาควายนะครับเขาควายแล้วก็ตรงนี้ให้เป็นหมุดให้เป็นบูททองเหลืองมานะครับสามารถไปอัปเกรดเป็นลูกปืนได้นะครับ วงใน6มิลนะครับวงนอกนะครับ10มิลความหนา3มิลนะครับน็อตยึดโรเตอร์เป็นอลูมิเนียมนะครับมาดูโรเตอร์กันนะครับโรเตอร์ก็ มีหมุดล็อกมาให้อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะครับนี่กันหน้าล็อกดีดกลับเขาก็เจาะรูมานะครับเจาะรูมาเพื่อลดน้ำหนักนะครับดูลาย roller กันหน่อยลาย roller นะครับผมได้ลูกปืนมาแล้วนะครับวงในนะครับ4มิลนะครับวงนอก7มิลนะครับความหนานะครับ 2.5 มิลก็เป็นลูกปืน เป็น side knob นะครับฝาครอบชุดลูกปืนกันตีกลับลูกปืนประคอง firm pinion นะครับตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับนี่เฟือง pinion เป็นสีดำนะครับกาดท้ายเป็นพลาสติกนะครับครับเดี๋ยวมาดูระบบภายในนะครับของเจ้ารอกตัวนี้กันนะครับนี่นะครับอุ้ย <laughs> นี่นะครับภายในให้นานาดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวฝารอกฝั่งนี้ก่อนนะ นี่ฝารอกนะครับทำได้ค่อนข้างหนาเลยนะครับเดี๋ยวผมวัดลูกปืนฝั่งฝารอกฝั่งนี้ให้นานาก่อนนะครับวงใน7มิลนะครับวงนอกนะครับ11มิลนะครับความหนานะครับ3มิลนะครับเฟืองจานนะครับเฟืองหลักนะครับวัสดุก็เป็นอลลอยนะครับอลูมิเนียมอลลอยนะครับคือหน้าสัมผัสเนี่ยหน้าเฟืองเนี่ย ต้องใช้ไปสักพักจริงๆนะครับมันถึงจะเข้าที่นะครับรอกนะครับเดี๋ยวมาดูชุดลูกปืนการตีกลับ แล้วก็ เฟือง pinion นะครับนี่ครับลูกปืนกันตีกลับนะครับผมให้โอเคเลยนะตัวนี้นะครับเพราะว่าลูกปืนกันตีกลับเนี่ยได้ตลับใหญ่มาเลยนะครับสำหรับเบอร์800นะ แล้วก็เฟือง pinion นะครับนี่ครับเป็นอลูมิเนียมนะครับไดสีเป็นสีดำนะครับผมลูกปืนประคองเฟือง pinion ตัวบนนะครับมีแค่ตัวเดียวตัวล่างไม่มีนะครับอยู่ในเบ้าพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับวงใน7มิลนะครับวงนอกนะครับ14มิลนะครับความหนานะครับ4มิลนะครับนะครับอันนี้จะเป็นแกนชักนะครับก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับไดนะครับชุบแข็งมาเลยจากโรงงานนะครับก็ความหนา4มิลนะครับ น้ำหนักเบานะครับคือเขาก็รีดน้ำหนักให้มันเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะนี่ spring cap เป็นพลาสติกนะครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ภายในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุด เฟืองเรียงสายเขาให้มาเป็นโลหะมาแล้วนะครับเฟืองเรียงสายนะครับก็จะไม่มีลูกปืนมาให้นะครับก็ใช้ จระบีในการหล่อลื่นนะครับใน body ก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งตลับนะครับวงใน7มิลนะครับวงนอกนะครับ11มิลความหนา3มิลนะครับ body นะครับ body ก็ให้นานาดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน หนาอยู่นะครับพลาสติกนะครับนี่นะครับ ภายในนะครับ ขาก็ค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะครับนะครับ คือบางทีนะบอกว่ากลัวเอาไปอัดปลาแล้วแบบ ขามันจะบิดนะครับเวลาอัดปลานะจริงๆแล้วรอกเบอร์ 1000 เบอร์รอกไซส์เนี้ยครับก็คือเราเอาไว้ตกปลาพวกแบบไม่ใช่ปลาเกมที่มัน มีกำลังเยอะๆนะครับนี่ก็งานสำหรับตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเอาไปใช้งานช่อนนะครับเดินหนอนเดินอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ตกสปิวนะครับตกปลาซิวตกสปิวตีกระสูบได้นะครับหรือเล่นปลาเล็กๆชายฝั่งเนี่ยได้เลยนะครับ คือมองว่าราคาเนี้ยคือได้สเปคเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างคุ้มนะสำหรับผมเองนะครับเพราะว่า ลูกปืนนะครับเขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ลูกปืนกันตีกลับเนี่ยผมให้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับเพราะว่ามันตลับค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าใครสนใจนะครับผมมีลิงก์คลิกสั่งซื้อได้เลยนะครับ ครับก็ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ